สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเบิร์ดพาเข้าครัวอีกแล้วนะครับ วันก่อนไปหาปลามานะครับ พอดีมีปลาอยู่ในตู้เย็นวันนี้เบิร์ดจะมาพาทำปลาผัดขึ้นฉ่ายนะครับทำง่ายๆกินได้แล้วก็อร่อยนะครับ เดี๋ยวทำยังไงไปดูกันครับ นี่นะครับ วันนี้จะมาพาทำปลาผัดขึ้นฉ่ายนะครับ ส่วนประกอบแรกของเราก็คือกระเทียมนะครับ กระเทียมล้างแล้วนะครับ ล้างให้สะอาด ทุบเลย ชอบนะครับใส่เยอะอร่อย นี่ครับสับสับสับไม่ต้องละเอียดมากนะครับ หัวหอมใหญ่นะครับ ล้างให้สะอาด ซอยเป็นเส้นบางๆ เหมือนใส่ยำครับ ครึ่งหัวพอนะครับ แล้วก็นี่ครับขิง ขิงซอยบางๆ แล้วก็ซอยให้เป็นเส้นนะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ หั่นแฉลบตกแต่งเอาสีสันนะครับ ต้นหอม แล้วก็นี่นะครับพระเอกของงานขึ้นช่ายใส่เยอะหน่อยนะครับ เพราะผมชอบกินขึ้นช่ายหอม แล้วนี่นะครับปลาที่เราได้มาเมื่อวันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดล้างก่อนนะครับ ใส่เกลือนิดหน่อย ล้างล้างให้สะอาดนะครับ ในท้องอาจจะมีขี้ดินขี้อะไรล้างออกให้สะอาด ทำเหงือกล้างอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปแล่นะครับผม นี่นะครับแล้วเราก็จะนำปลาที่ได้นำมาแล่ เราก็จะมาเอาก้างออกอีกทีนะครับ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ หัวเราก็จะผ่า เพื่อให้ทานง่ายๆนี่เดี๋ยวเราจะไปทอดนะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปเลยครับอันนี้ก็คือปลาที่เตรียมไว้เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราจะคลุกแป้งนิดนึงนะครับแล้วเราก็จะนำไปทอดเดี๋ยวเราจะนำไปทอดให้มันกรอบๆนะครับ นี่คือแป้งทอดกรอบนะครับ เราก็ตามด้วยเนื้อปลานะครับ ครับตอนนี้ปลาที่ทอดไว้ก็น่าจะได้แล้ว ก็ปิดไฟเลยนะครับ แล้วก็ตักปลาขึ้นไว้ เลยนะครับใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย พอน้ำมันร้อนเราก็จะใส่กระเทียมลงไป เจียวกระเทียมให้หอมนะครับ แล้วก็ใส่ขิงกับหอมใหญ่ลงไป แล้วก็ตามด้วยเต้าเจี้ยวนะครับประมาณ ครึ่งช้อนชาครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ก็ใส่น้ำเปล่าลงไป แล้วก็ปรุงรสนะครับ น้ำตาล ประมาณครึ่งช้อน ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียวนิดหนึ่ง แล้วก็น้ำมันหอยครับประมาณหนึ่งช้อน น้ำมันงา น้ำมันงานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็พริกไทยป่น แล้วก็ชิม อืม โอเคแล้ว ถ้าน้ำจะแห้งเติมน้ำนิดนึงนะครับ ก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไป ตามด้วยปลานะครับ ผัดให้พอผักสลบนะครับ แล้วก็ปิดไฟ อืมเป็นไงครับปลาผัดขึ้นฉ่ายเดี๋ยวเราจะไปเทใส่จานกันนะครับ นะครับก็เสร็จแล้วปลาผัดขึ้นฉ่ายง่ายๆนะครับ ทำง่ายและอร่อยด้วยนะครับ สไตล์เบิร์ดพาเข้าครัวนะครับผม ทำทานได้เองที่บ้านเลยนะครับ ทำง่ายมาก แล้วนะครับทุกท่านปลาผัดขึ้นฉ่ายสไตล์เบิร์ดพาเข้าครัวทำง่ายกินได้และก็อร่อยด้วยนะครับลองทำได้เองที่บ้านนะครับถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวแล้วครับไม่ไหวแล้ว หอมมากกินเย้ายวนเหลือเกิน เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย